สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟังธรรมะ Podcast นะครับ ช่องที่เราจะมาคุยเรื่องธรรมะกันแบบสบายๆ ให้เข้าใจง่าย เหมือนเพื่อนเล่าให้ฟังกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ พบกับน้องหญิงค่ะ
แล้วก็ผมนายแมนครับ วันนี้เราหยิบเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่าชวนทึ่งมากๆมาคุยกันนะครับ คือสงสัยกันไหมครับว่า เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อนนู้นน่ะพระพุทธเจ้าท่านรู้เรื่องเกี่ยวกับจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ได้ยังไงอะ
อืม นั่นสิคะ
ทั้งที่ยุคนั้นไม่มีกล้อง ไม่มีคอมพิวเตอร์อะไรเลย แล้วสิ่งที่ท่านค้นพบจากการตรัสรู้เนี่ย มันดันไปคล้ายกับสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เพิ่งจะมาค้นพบ หรือตั้งทฤษฎีกันเมื่อไม่นานมานี้เอง
ใช่เลยค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ โดยเฉพาะแนวคิดเรื่องจักรวาลที่มันไม่ได้มีแค่จักรวาลเดียว แต่มีเยอะแยะมากมาย หรือเรื่องที่ว่าจักรวาลเองก็มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นวัฏจักรอะค่ะ
อือหือ
ซึ่งฟังดูคล้าย ๆ กับที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่พูดถึงเลย อย่างเรื่อง Multi-Verse หรือทฤษฎี Big Bang อะไรพวกนั้น
ครับครับ
วันนี้เราลองมาคุยเรื่องนี้กันดูค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มตรงนี้เลย จุดที่แบบผมว่าหลายคนน่าจะสงสัยสุดๆ คือท่านรู้ได้ยังไง ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เลย แล้วความรู้มหาศาลขนาดนี้มันมาจากไหนครับเนี่ย
ค่ะคำตอบในทางพุทธศาสนาก็คือท่านรู้ได้ด้วยพุทธญาณ คือมันเป็นปัญญาที่เกิดจากการตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณนะคะ ไม่ใช่ความรู้ที่ได้จากการอ่าสังเกตการวัตถุภายนอก
อ๋อ ไม่ใช่แบบทดลองซ้ำๆแบบวิทยาศาสตร์
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แบบนั้น แต่เป็นความรู้แจ้งที่มันผุดขึ้นจากข้างใน จากจิตที่ฝึกฝนมาอย่างดีเยี่ยมแล้ว จนบริสุทธิ์ มีพลังปัญญา เข้าใจความจริงของธรรมชาติโดยตรงเลย
โห แสดงว่าเป็นความรู้คนละแบบกับวิทยาศาสตร์เลยนะครับ คือไม่ได้มองออกไปข้างนอก แต่เป็นการฝึกฝนจิตภายในจนเกิดปัญญาเห็นความจริง
ใช่ค่ะ เป็นปัญญาญาณที่รู้เห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริงเลย แล้วก็มีญาณหนึ่งที่เกี่ยวข้องมากๆ คือทิพยจักษุญาณ
ตาทิพย์
ใช่ค่ะ แต่ไม่ใช่แค่เห็นเอ่อผีเทวดาอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่คือความสามารถที่เห็นไปถึงการเกิด การดับ การเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ในภพภูมิต่างๆ
อ๋อ
จักรวาลต่างๆ ได้ด้วยอะค่ะ เหมือนเข้าถึงข้อมูลตรงจากธรรมชาติเลย ผ่านจิตที่ฝึกมาดีแล้ว
ฟังดูแล้วเป็นความสามารถที่เหนือจินตนาการคนทั่วไปจริง ๆ นะครับ แต่ทีนี้จุดประสงค์ที่ท่านรู้เรื่องพวกนี้แล้วเอามาสอนล่ะครับ คือท่านต้องการเป็นนักดาราศาสตร์นะครับ หรือว่ามีเป้าหมายอื่น
อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ คือเป้าหมายหลักที่พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องจักรวาลเนี่ยไม่ใช่เพื่อจะมาอธิบายฟิสิกส์ดาราศาสตร์อะไรแบบนั้นเลยนะคะ แต่ท่านใช้เรื่องความกว้างใหญ่ ความไม่เที่ยงของจักรวาล มาเป็นเหมือนฉากหลัง
ฉากหลัง
ค่ะ เป็นฉากประกอบ เพื่อชี้ให้เราเห็นสัจธรรมที่สำคัญกว่านั้น ก็คือหลักอนิจจัง ทุกขังอนัตตา
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือใช้ความยิ่งใหญ่ไม่แน่นอนของจักรวาล มาสะท้อนให้เห็นว่าสุดท้ายทุกอย่างมันก็ไม่เที่ยง มันต้องเปลี่ยนไป มันเป็นทุกข์ แล้วก็ไม่มีตัวตนจริง ๆ ให้ยึดถือ แม้แต่จักรวาลเองก็หนีไม่พ้นกฎนี้
ถูกต้องค่ะ แล้วที่อีกเป้าหมายสำคัญคือ เพื่อให้เราเข้าใจเรื่องวัฏสงสาร การเวียนว่ายตายเกิดที่ไม่สิ้นสุดเนี่ย ว่ามันกว้างใหญ่ซับซ้อนแค่ไหน สรรพสัตว์ต้องไปเกิดในภพภูมิต่างๆ ตามกรรมที่ทำไว้
ครับครับ
ซึ่งภพภูมิพวกนี้มันก็กระจายอยู่ในจักรวาลอันมากมายนับไม่ถ้วน การเข้าใจภาพรวมของจักรวาล ก็ช่วยให้เราเห็นภาพใหญ่ของการเวียนว่ายตายเกิด เห็นความสำคัญของการสร้างกรรมดี
เพื่อจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีหรือหลุดพ้นไปเลย
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
พอเข้าใจเป้าหมายแล้วยิ่งน่าทึ่งเข้าไปอีกครับ ทีนี้ลองมาดูภาพจักรวาลที่ท่านเห็นผ่านพุทธญาณบ้างครับ ว่ามันเป็นยังไง กว้างใหญ่แค่ไหน
กว้างใหญ่ชนิดที่ว่า จินตนาการเราอาจจะไปไม่ถึงเลยค่ะ ในคำสอนมีการพูดถึงจำนวนจักรวาลไว้เยอะมาก เช่น แสนโกติจักรวาล
แสนโกติ
ค่ะ หรือบางทีเขาใช้คำว่า อนันตจักรวาล คือมันมากมายนับไม่ถ้วนไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ
หูโกติหนึ่งก็สิบล้านแสนโกตินี่คือ ล้านล้านเลยเหรอครับ หรือมากกว่านั้นอีก
ใช่ค่ะ เยอะแบบมหาศาลจนเกินจะนับได้จริง ๆ ซึ่งแนวคิดเนี้ยมันชวนให้นึกถึงทฤษฎี Multiverse ของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่มาก ๆ เลยนะคะ
จริงด้วยที่ว่าจักรวาลเราอาจจะไม่ใช่หนึ่งเดียว อาจจะมีจักรวาลอื่นอยู่อีกเยอะแยะ
ใช่ค่ะ อาจจะซ้อนๆกันหรือขนานกันไป
นี่มันคือคอนเซปต์ Multiverse ที่มีมาก่อนวิทยาศาสตร์เป็นพันๆปีเลยนะเนี่ย แล้วมันมีมาตั้งแต่ตอนไหนครับเรื่องนี้
น่าทึ่งตรงนี้ล่ะค่ะ แนวคิดเรื่องโลกธาตุหรือจักรวาลอื่น ๆ เนี่ย มันมีร่องรอยตั้งแต่ในการแสดงธรรมครั้งแรกสุดเลย
ปฐมเทศนา
ใช่ค่ะ ตอนที่ท่านแสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์จนพระอัญญาโกณทัญญะบรรลุธรรมองค์แรก มีบันทึกว่าเกิดเหตุอัศจรรย์ คือหมื่นโลกธาตุสั่นสะเทือน
หมื่นโลกธาตุ
ค่ะคำว่าหมื่นโลกธาตุหรือทัศสหสีโลกธาตุเนี่ยแหละค่ะ ที่ตีความกันว่าหมายถึงระบบโลกหรือจักรวาลอื่น ๆ อีกเป็นจำนวนมาก ที่รับรู้อานุภาพธรรมในครั้งนั้นด้วย
โอ้โห ขนาดนั้นเลย แสดงว่าไม่ใช่แค่จักรวาลเดียวแต่เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านจักรวาลที่สั่นสะเทือนรับรู้การตรัสรู้
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วจักรวาลเหล่านี้มันอยู่พร้อมๆกันเลย หรือว่าต้องรออันเก่าดับไปก่อนอันใหม่ถึงจะเกิดครับ
ตามคำสอนคือดำรงอยู่พร้อมๆกันค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าต้องรอคิวกันเกิดดับ เหมือนมีอยู่คู่ขนานกันไปในเวลาเดียวกันเลย ซึ่งการที่อานุภาพธรรมแผ่ไปถึงหมื่นโลกธาตุได้ก็สนับสนุนแนวคิดนี้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือมีเยอะแยะแล้วก็อยู่พร้อม ๆ กันไปเลย เหมือนเมืองหลาย ๆ เมืองในประเทศเดียวกัน ไม่ใช่สร้างทับที่เดิมไปเรื่อย ๆ แล้วนอกจากเรื่องจำนวน มีลักษณะอื่นอีกไหมครับ เกี่ยวกับจักรวาลในมุมมองพุทธ
มีอีกประเด็นที่สำคัญมากค่ะ คือเรื่องความไม่เที่ยงของจักรวาลเอง พระพุทธเจ้าสอนว่า แม้แต่จักรวาลอันยิ่งใหญ่พวกนี้ก็ไม่ได้อยู่ตลอดไปนะคะ มันมีอายุไข มีวัฏจักร เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็เสื่อมสลายดับไปเหมือนกัน
โห จักรวาลก็ดับได้
ใช่ค่ะ วงจรนี้เรียกว่ากัป
กัป เคยได้ยินครับ มันนานแค่ไหนครับเนี่ยหนึ่งกัป
นานมากๆค่ะ นานจนแบบเปรียบเทียบยากมาก ในคัมภีร์มีอุปมาหลายอย่างเลย เช่น เอาก้อนหินใหญ่ๆ มากๆ ร้อยปี เอาผ้าบางๆ มาลูบทีหนึ่งจนหินมันเรียบเสมอพื้นดิน ก็ยังไม่ถึงหนึ่งกัป
โห
หรือเอากล้องเหล็กใหญ่ๆ ขนาด สิบหกคูณสิบหกคูณสิบหก กิโลเมตร ใส่เมล็ดผักกาดจนเต็ม ร้อยปี หยิบออกเมล็ดหนึ่ง จนหมดกล่องก็ยังไม่ถึงกัป
โอ้โห นานจนจินตนาการไม่ออกเลยครับ
ใช่ค่ะ นานเกินกว่าจะคำนวณเป็นปีมนุษย์ได้
และท่านยังสอนอีกว่ามีกัปแบบนี้ผ่านไปแล้วนับไม่ถ้วน หมายความว่ามีจักรวาลเกิดเกิดดับดับแบบนี้มาแล้ว นับครั้งไม่ถ้วนเหมือนกัน
จะถูกต้องค่ะ วัฏจักรการเกิดดับของจักรวาลหรือกัปเนี่ย มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่มีสิ้นสุด ในทางพุทธจะอธิบายช่วงต่างๆของกัปไว้ด้วย เช่น ช่วงที่จักรวาลกำลังก่อตัว เรียกว่าสังวัตกัป
ครับ
ช่วงที่ตั้งอยู่ มีสิ่งมีชีวิตก็วิวัตกัปหรือวิวัฏฐายี
อือฮึ
แล้วก็ช่วงที่กำลังเสื่อมสลายถูกทำลายลงก็สังวัตถายีกัป ซึ่งการทำลายก็มีหลายแบบไฟบ้างน้ำบ้างลมบ้าง แล้วก็จะกลับไปสู่ความว่างเปล่า ก่อนจะเริ่มก่อตัวใหม่อีกครั้ง เป็นวงจรไปเรื่อยๆ
การเกิดดับเป็นวงกรแบบนี้ ฟังดูคล้ายๆกับแนวคิดในวิทยาศาสตร์บางทฤษฎีเหมือนกันนะครับ อย่าง Big Bang ที่เป็นจุดเริ่ม แล้วก็อาจจะมี Big Crunch ที่จักรวาลอาจจะหดกลับ แล้วก็เกิด Big Bang ใหม่เป็นวงจรไปเรื่อยๆ อะไรแบบนี้
อืม มีความคล้ายกันในแง่ที่ว่ามันเป็นวัฏจักรค่ะ คือไม่ได้มีจุดเริ่มต้นครั้งเดียวแล้วจบ แต่เป็นการหมุนเวียนไป แต่ก็มีจุดที่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะคะ
ต่างกันยังไงครับ
จุดต่างที่สำคัญมากๆ คือ ในมุมมองพุทธเนี่ย ถึงแม้จักรวาลทางกายภาพจะดับสลายไปไม่ว่าจะด้วยไฟ น้ำหรือลม แต่จิตหรือวิญญาณของสรรพสัตว์ที่เคยอยู่ในนั้น ไม่ได้ดับตามไปด้วยนะคะ
อ้าว จริงเหรอครับ แล้วจิตพวกนั้นไปไหนล่ะครับ ถ้าจักรวาลมันพังไปแล้ว
จิตเหล่านั้นก็จะยังคงเวียนว่ายตายเกิดต่อไป ตามอำนาจของกรรมที่ตัวเองทำไว้ค่ะ อาจจะไปเกิดในจักรวาลอื่นที่กำลังอยู่ในช่วงเหมาะสม หรือไปเกิดในภพภูมิอื่นที่สูงขึ้นหรือต่ำลงที่อาจจะไม่ได้ถูกทำลายไปด้วย
อ๋อ เช่น พวกพรหมโลกอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ พรหมโลกบางชั้นที่ไม่ถูกทำลายด้วยไฟหรือน้ำ นี่เป็นจุดที่แตกต่างจากมุมมองวิทยาศาสตร์กายภาพโดยสิ้นเชิงเลย เพราะพุทธศาสนาให้ความสำคัญกับมิติของจิตและกรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่เอ่อเครื่องมือวิทยาศาสตร์ปัจจุบันยังวัดผลหรือพิสูจน์ไม่ได้ค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วยิ่งเห็นความเหมือนความต่างชัดขึ้นเลยครับ ทั้งเรื่อง Multi-Verse หรืออนันตจักรวาล ทั้งเรื่องการเกิดดับเป็นวัฏจักรหรือกัป มันน่าทึ่งจริง ๆ ที่แนวคิดพวกนี้มีอยู่ในคำสอนทางพุทธมานานเป็นพันปี ก่อนวิทย์จะเริ่มมีแนวคิดคล้าย ๆ กันไม่นานมานี้เอง ทีนี้เราลองมาเทียบกับมุมมองวิทย์ปัจจุบันให้ชัดขึ้นอีกนิดดีไหมครับ ว่าตรงไหนที่ดูคล้ายตรงไหนที่ต่าง
ได้เลยค่ะ ถ้ามองฝั่งวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน วิธีหาความรู้ของเขาจะเน้นการสังเกตการณ์ผ่านเครื่องมือ
กล้องโทรทรรศน์ ดาวเทียมอะไรพวกนั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการทดลอง ใช้คณิตศาสตร์สร้างแบบจำลองหรือทฤษฎี เพื่ออธิบายสิ่งที่สังเกตได้ อย่างทฤษฎีบิ๊กแบงก็มาจากการสังเกตว่ากาแล็กซีกำลังเคลื่อนห่างออกจากกัน เลยคำนวณย้อนกลับไปได้ว่าน่าจะมีจุดกำเนิดร่วมกัน
ครับ แล้วเรื่อง Multiverse ล่ะครับ ทางวิทธิแนวคิดนี้มันมายังไง
เรื่อง Multiverse ในทางวิทยก็มีหลายที่มาค่ะ บางทฤษฎีก็มาจากเรื่องการพองตัวของเอกภพหลังบิ๊กแบงที่อาจจะเกิดฟองจักรวาลขึ้นมาเยอะแยะ หรือบางแนวคิดก็มาจากทฤษฎีควอนตัมที่มองว่าทุกความเป็นไปได้อาจจะแตกแขนงเป็นจักรวาลคู่ขนาน
อ๋อ ที่นักฟิสิกส์ดัง ๆ อย่างสตีเฟนฮอว์กิงก็สนับสนุนแนวคิดนี้
ใช่ค่ะ แม้ว่าจะยังเป็นแค่สมมุติฐานที่รอการพิสูจน์อยู่ต่อตาม
หรือแม้จะเรื่องควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่กำลังพัฒนากันเนี่ย ก็มีคนเปรียบเทียบว่าหลักการทำงานมันที่เหมือนประมวลผลหลายๆอย่างพร้อมกัน มันคล้ายๆกับการมีอยู่ของหลายจักรวาลคู่ขนานเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ มีการเชื่อมโยงไปถึงจุดนั้นเหมือนกัน ซึ่งมันน่าสนใจตรงที่ว่า แม้จะมาจากคนละวิธีคิด คนละจุดเริ่ม แต่กลับได้ข้อสรุปที่มาบรรจบกันในบางแง่มุม คือเรื่องความกว้างใหญ่ไพศาลที่อาจจะมีมากกว่าหนึ่งจักรวาล และเรื่องความเป็นวัฏจักร หรือการมีจุดเริ่มจุดจบก่อนจะเริ่มใหม่ได้
ถึงแม้วิธีหาคำตอบจะต่างกันสุดขั้วเลย ญาณกับการทดลอง
ถูกต้องค่ะ แต่สิ่งที่เราต้องย้ำมาก ๆ คือ ไม่ควรพยายามเอามาเทียบกันแบบตรงตัวเป๊ะ ๆ ทุกรายละเอียดนะคะ
ทำไมล่ะครับ
เพราะอย่างที่บอกตอนต้นว่าเป้าหมายและขอบเขตของความรู้สองแบบนี้มันต่างกันมาก
ต่างกันยังไงบ้างครับ
วิทยาศาสตร์เน้นอธิบายโลกกายภาพค่ะ คือสสาร พลังงาน กฎฟิสิกส์ต่างๆ เป้าหมายคือสร้างแบบจำลองที่ทำนายอธิบายปรากฏการณ์ที่สังเกตได้ แต่พุทธศาสนาเน้นมิติจิตใจ เรื่องกรรม การกระทำและผลของกรรม เรื่องภพภูมิต่างๆ และเป้าหมายสูงสุดคือการดับทุกข์ การหลุดพ้นจากวัฏสงสาร
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือวิทยาพยายามตอบว่าจักรวาลทำงานยังไงในเชิงกายภาพ แต่พุทธใช้ความเข้าใจเรื่องจักรวาลมาตอบว่า เราจะพ้นทุกข์ในสังสารวัฏนี้ได้ยังไง
ใช่ค่ะ ดังนั้นความรู้เรื่องจักรวาลในทางพุทธ จึงเป็นแค่ส่วนประกอบหรือเครื่องมืออย่างหนึ่ง ที่ช่วยให้เห็นภาพรวมชีวิต เห็นความไม่เที่ยง เห็นผลกรรม กระตุ้นให้เกิดความอยากปฏิบัติเพื่อหลุดพ้น ไม่ใช่เป้าหมายในตัวมันเอง
ถึงแม้เป้าหมายจะต่างกัน แต่หลักการพื้นฐานบางอย่างก็ดูจะสอดคล้องกันอย่างน่าประหลาดใจนะครับ อย่างหลักอนิจจัง ความไม่เที่ยง อันนี้วิทย์ก็เห็นด้วยว่าจักรวาลเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ใช่ค่ะ หรือหลักเรื่องความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน ที่ทางพุทธเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท คือสิ่งทั้งหลายอาศัยกันจึงเกิด ไม่มีอะไรอยู่โดดๆได้ ก็สอดคล้องกับมุมมองวิทย์ที่เห็นความเชื่อมโยงของทุกสิ่งในธรรมชาติเหมือนกันค่ะ
เมื่อกี้เราพูดถึงกัปหรือวัฏจักรของจักรวาลที่ยาวนานมากๆ แล้วก็มีผ่านมาแล้วนับไม่ถ้วน ทีนี้คำถามคือ แล้วกัปที่เรากำลังอยู่ในปัจจุบันนี้ล่ะครับ มันมีความพิเศษอะไรไหม
โอ้โห คำถามนี้สำคัญมากค่ะ กับปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ยพิเศษอย่างยิ่งยวดจริง ๆ ในทางพุทธเรียกกัปนี้ว่า ภัทรกัป แปลว่ากัปอันเจริญ หรือกัปอันประเสริฐ
ประเสริฐยังไงครับ ต่างจากกัปอื่นยังไง
ประเสริฐเพราะว่าเป็นกัปที่หาได้ยากมากๆค่ะ ที่จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอุปติตรัสรู้ถึงห้าพระองค์ในกัปเดียวกัน
ห้าพระองค์ในกัปเดียวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพว่าบางกัปที่ยาวนานมากๆ อาจจะไม่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้เลยสักองค์เดียวเรียกว่าสุญญกัป คือกัปที่ว่างเปล่าจากปัญญา แต่ภัทรกัปนี้มีถึงห้าพระองค์
โหย นี่คือเรื่องน่าอัศจรรย์มาก แล้วมีอะไรน่าทึ่งกว่านั้นอีกไหมครับ
คือการที่ทั้งห้าพระองค์นี้ตามพุทธธรรมนายจะตรัสรู้ในจักรวาลเดียวกัน บนโลกใบเดียวกันที่เรียกว่าชมพูทวีป
โลกที่เราอยู่นี่เอง
ใช่ค่ะ โลกเรานี่แหละ ไม่ใช่ว่าองค์หนึ่งตรัสรู้ที่นี่ อีกองค์ไปอีกจักรวาลไกลโพ้น แต่มาที่เดียวกันหมดเลย
สุดยอดไปเลยครับ แล้วห้าพระองค์มีใครบ้างครับ ตอนนี้เราอยู่ช่วงไหน
สามพระองค์แรกในภัทรกัปนี้ปรินิพพานไปนานแล้วค่ะ คือพระกกุสันทะ พระโกนาคมนะ และพระกัสสปะ ส่วนปัจจุบันเรากำลังอยู่ในช่วงศาสนาขององค์ที่สี่คือพระโคตมพุทธเจ้า หรืออดีตเจ้าชายสิทธัตถะที่เรารู้จักกันดี
ครับครับ
คำสอนของท่านก็ยังอยู่กับเราตอนนี้
แล้วองค์สุดท้ายล่ะครับ
องค์สุดท้ายลำดับที่ห้าคือพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้า ซึ่งจะมาตรัสรู้ในอนาคตค่ะ หลังจากศาสนาของพระโคตมะสิ้นสุดไปแล้ว และเมื่อหมดศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรแล้ว กัปนี้ก็จะสิ้นสุดลง แล้วก็จะไม่มีพระพุทธเจ้ามาอุบัติในโลกนี้อีก จนกว่าจะเริ่มกัปใหม่นู่นเลยค่ะ
ฟังแล้วขนลุกเลยครับ แปลว่า การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ยุคนี้ ในโลกนี้ที่คำสอนพระพุทธเจ้ายังอยู่ ยังมีโอกาสได้ศึกษาปฏิบัติเนี่ย ถือว่าเป็นความโชคดีมหาศาล ท่ามกลางความเวิ้งว้างของจักรวาลและกาลเวลาอันยาวนานเลยใช่ไหมครับ
โชคดีอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ เป็นโอกาสที่ประเสริฐและหาได้ยากจริงๆ เพราะอย่างที่บอกบางกัปไม่มีพระพุทธเจ้าเลย หรือแม้แต่ในภัทรกัปนี้เอง ก็จะมีช่วงเวลาที่เรียกว่า พุทธันดร
พุทธันดรคืออะไรครับ
คือช่วงที่ว่างเว้นจากพระพุทธศาสนาค่ะ ระหว่างสิ้นศาสนาองค์หนึ่งกับการอุบัติขององค์ต่อไป
แล้วช่วงนั้นมันเป็นยังไงครับ
เป็นช่วงที่โลกจะมืดมนด้วยอวิชชาค่ะ ผู้คนจะห่างไกลศีลธรรม ความเข้าใจเรื่องบุญบาปกรรมผลกรรมจะเลือนหายไป เกิดความเดือดร้อนวุ่นวาย ซึ่งในภัทรกัปนี้ก็จะมีช่วงพุทธันดรอยู่สองช่วงใหญ่ ๆ คือระหว่างศาสนาพระโคตัมกับพระศรีอริยะเมตไตร แล้วก็หลังจากสิ้นศาสนาพระศรีอริยะเมตไตรไปจนจบกัป
อ๋อ
การที่เราตระหนักว่าแม้แต่จักรวาลยังไม่เที่ยง ต้องเกิดดับ ยิ่งทำให้เราเห็นคุณค่าของปัจจุบันขณะที่เราได้เกิดมาในภัทรกัปนี้ ว่ามันเป็นโอกาสทองที่ไม่ควรปล่อยให้หลุดลอยไปเลยค่ะ
ฟังทั้งหมดมาแล้ว สรุปได้ว่า ความรู้เรื่องจักรวาลของพระพุทธเจ้าจากการตรัสรู้เมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อนเนี้ย มีหลายแง่มุมที่น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ ทั้งความคล้ายกับวิทยาสมัยใหม่เรื่องการเกิดดับเป็นวัฏจักรกับ และเรื่องความเป็นไปได้ของหลายๆ จักรวาล อนันตจักรวาล Multiverse
ใช่ค่ะ ถึงแม้วิธีเข้าถึงความรู้ ญาณกับทดลอง และเป้าหมาย หลุดพ้นกับอธิบายโลกจะต่างกัน แต่ความคล้ายกันในบางประเด็นก็ชวนให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนอะไรหลาย ๆ อย่างเลย
และที่สำคัญสุดๆ ก็คือการเข้าใจเรื่องจักรวาลในมุมมองพุทธ ไม่ใช่แค่สนองความอยากรู้ทางดาราศาสตร์ แต่เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้เห็นความจริงที่ไม่เที่ยง อนิจจัง ให้ตระหนักถึงการเวียนว่ายในสังสารวัฏและโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้เห็นคุณค่าอันประเสริฐของการได้เกิดมาในภัทรกัปนี้ ที่ยังมีพระธรรมคำสอนเป็นแสงนำทาง
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นโอกาสที่หาได้ยากจริง ๆ ที่เราจะได้ใช้ชีวิตนี้ศึกษาทำความเข้าใจ แล้วก็ลงมือปฏิบัติตามคำสอน เพื่อสร้างประโยชน์ให้ตนเองและผู้อื่น แล้วก็มุ่งหน้าสู่เป้าหมายสูงสุดคือความพ้นทุกข์
ฟังแล้วรู้สึกว่าเราไม่ควรใช้เวลาอันมีค่าในภัทรกัปนี้ให้สูญเปล่าไปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าผู้ฟังมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ หรือมีแง่มุมไหนอยากแลกเปลี่ยนเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เรามาเรียนรู้ไปด้วยกัน และแน่นอนครับ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาธรรมะที่เข้าใจง่าย สบายๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องฟังธรรม Podcast ของเรา แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราจะนำมาคุยกันในครั้งต่อไปครับ
ไปคิดกันเล่น ๆ นะคะ ในเมื่อเราต่างก็รู้แล้วว่า เราโชคดีมาก ๆ ที่ได้เกิดมาในภัทรกัปอันประเสริฐนี้ ท่ามกลางอนันตจักรวาลและกาลเวลาที่นับไม่ถ้วน แล้วการกระทำเล็กๆ น้อยๆ อะไรบ้างในวันนี้ ที่เราพอจะทำได้ เพื่อสร้างกรรมดี ให้เป็นเหมือนแรงกระเพื่อมเล็ก ๆ แต่ส่งผลดีต่อชีวิตอันแสนมีค่านี้ของเราให้สมกับโอกาสที่ได้รับมานี้บ้างคะ
ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับ
แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ